ไม่รอด
ว่าไง
ไม่รอดเขาโบกให้เข้า
เข้ามาทำไมเขาดูแลพิเศษเหรออ๋อนี่ไงนวดจับเส้นอ๋อโอ้โหตำรวจดูแลเพียบเลย จะไปยากอะไรเวลาโดนตำรวจจับเนี่ยก็เดินเข้าไปแล้วก็จ่ายแค่นั้นแหละเออ
อิงรักรีสอร์ท
นวดจับเส้นอุ้ยตำรวจเพียบเลยวะลูก นี่ดูป้าไว้นะลูกแมนแมนไว้แมนแมนไว้ ยากอะไรก็โดนมันก็จ่ายแค่นั้นแหละอืม ครับเท่าไหร่ครับ
คุณขับรถเร็วนะครับ เชิญจ่ายค่าปรับครับเข้าคิวครับ คิดว่าเท่าไหร่ครับห้าร้อยแน่นอน บำรุงทางนะครับ ต่อคิว
จ่ายเรียบร้อยนะครับได้ใบสั่งมาเรียบร้อยครับนะ ถูกปรับความเร็วเขตเก้าสิบเขตเก้าสิบขับหนึ่งร้อยสิบ จริงๆมาหนึ่งร้อยสี่สิบนะโดนสงสัยยกคันเร่งก่อน เวลาผมถูกจับความเร็วเนี่ยนะครับก็เดินเข้าไปเลยนะครับมันผิดมันผิดอยู่แล้วผิดอยู่แล้วก็เดินเข้าไปก็จ่ายผมจะไม่ไปเดินถามหรอกนะว่า พี่ตำรวจรู้ไหมว่าผมเป็นใคร รู้ป่าว่าพ่อผมมาเป็นใครถ้าคุณรู้แล้วคุณจะหนาวตำรวจบอกร้อนจะตายจะหนาวยังไงวะ เออถ้า
ชุดก็ฟิตด้วย
ถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครแล้วคุณจะหนาวแล้วก็จับโทรศัพท์อ่าหาสารวัตรนู่นหาผู้กำกับหานู่นหานี่รู้จักนี่ผมรู้จักอัยการผมรู้จักไอ้นี่ผมรู้จักไอ้นั่นห้าร้อยเองจ่ายจ่ายไปเออผิดก็แปลว่าผิดแมนแมนหน่อยไม่ต้องไปอ้างบรรพบุรุษถ้าคุณรู้ว่าปู่อากงอาแปะอาอึ้มอาเจกอาโกอาซุยโกอาตัวโกอาหยีโกผมเป็นใครแล้วคุณจะหนาวไอ้ตำรวจบอกมึงบ้า มึงมาไล่บรรพบุรุษนะครับจ่ายไปเออแค่นี้ นะทำผิดก็จ่ายไปเขาปรับเราก็เออจ่ายไปเพราะเราผิดจริง นะเราก็ไม่ว่าจริงแล้วประเทศมันก็จะไม่มีปัญหานะครับตำรวจก็คุยผมดีนะเอออารมณ์ดีแล้วถูกจับแล้วก็อารมณ์ดีก็อารมณ์ดีจริงๆก็ถูกจับไงเออก็ก็เราผิดจริงๆอ่ะจริงๆผิดมาตั้งแต่ออกจากไอ้นครพนมมาแล้ว เอ่อรูดมาตั้งแต่ร้อยสี่สิบเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขตหกสิบคูมาตั้งร้อยถ้าเอาจริงเจ๊งกงหมดเลยนะเขตหกสิบเนี่ยนะเนี่ยร้อยแล้วเนี่ย บางทีบางอย่างก็ไม่ได้แต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นจริงนะว่าเป็นเขตเก้าสิบนะ ประเทศมันจะได้ไม่มีปัญหาผิดก็แปลว่าผิดนะเออไม่ต้องไปบอกหรอก ผมรู้จัก หัวหน้านี่นะผมรู้จักนายกหนูนะนายกหนู ไอ้หนูอ่ากูโดนจับห้าร้อยเองโทรหานายกหนู นายกหนูบ้านไร่บ้านนาเออนะนายกอะไรก็ไม่รู้สมาคม กระปุกลุกที่ไหนก็ได้ไม่ไม่ต้องไปเบ่งกับเขาหรอกเขาก็ทำตามหน้าที่นะคุณตำรวจปล่อยเขาไปเถอะให้เขาทำเออ
ออกเขตแล้วนี่ออกเขต
โอเคแล้วเหรอยังไม่รู้เลยอยู่ไหน นะเออประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้นโดนไปเรียบร้อยก็จ่ายไปนะผมก็ฝากทุกท่านด้วยไม่ต้องไปให้คุณตำรวจเขาปวดหัวปวดกระบาล นะว่าผมเป็นใครพ่อผมเป็นใครแม่ผมเป็นใครปู่ผมเป็นใครย่าผมเป็นใครเหนื่อยเปล่าๆแล้วบ้านเมืองก็ขับเคลื่อนลำบากผิดก็แปลว่าผิดประมาณนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ คุณตำรวจที่อุ้ยตำรวจมาดูแผนที่รอบรถบกหมดนี่มาจากไหนมาจากเวียดนาม เนี่ยออกเขาก็ถามไปยังไงผมก็บอกว่าเนี่ยออกจากตั้งแต่ห้วยโกนเดียนเบียนฟูผ่านอุดมชัยไปนู่นไปนี่เขาบอกไม่เคยไปอะแต่เขา ก็ออกออกเนี่ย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 แล้วก็มานครพนมนะเพิ่งออกจากนครพนมเมื่อเช้าเนี่ยผ่านมาสองประเทศเนี่ยไม่โดนจับมาโดนพี่จับเนี่ยเขาขุนล้อ <laughs> โอเคจบข่าวลาก่อน นะบำรุงชาติเป็น
เท่าไหร่
ห้าร้อยบาท
อืม
จบข่าวจ่ายไปแค่นั้นพอละพี่เกียรติไม่เบ่งถ้าเขารู้ผมเป็นใครเขาจะหนาวนะเออ